สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้มาพบกับครูพัฒน์คนเดิมเช่นเดิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ เหมือนเดิมเลยจ้า เราต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ก็คืออุปกรณ์การเขียนนะคะ ก็คือปากกาหรือขวิดไม้บรรทัดนะคะ ดินสอยางลบต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แบบฝึกหัดรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่าเราจะมีการบันทึกความรู้นะคะ เช่นเดิมลงในแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่ไม่ได้สะดวกมาเอาที่โรงเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ บันทึกลงในกระดาษรายงานหรือสมุดเช่นเดิมนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ เป็นคาบที่สองแล้วเนาะสำหรับที่เรามีการเรียนออนไลน์กันนะคะ เรายังอยู่นะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ดอยู่นะคะ เรื่องน้ำในท้องถิ่นของเรานะคะ ซึ่งคาบที่แล้วนะคะครูพัฒน์พานักเรียนไปสำรวจแหล่งน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็รู้แล้วว่าทำไมนะเราต้องมีการประหยัดน้ำทำไมน้ำที่เราเอามาใช้แบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะสำหรับคาบนี้นะคะครูพัฒน์จะไปเรียนเรื่องอะไรนั้นเกี่ยวกับน้ำนะคะ ไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการใช้น้ำในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชในน้ำเป็นวัตถุดิบ พืชเนี่ยค่ะใช้น้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารและลำเลียงสารอาหารต่างๆเนี่ยภายในลำต้น แล้วก็สัตว์เนี่ยใช้น้ำเป็นที่อยู่อาศัยและรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ในแต่ละวันนะคะเราจะต้องมีการดื่มน้ำ ต้องใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆหลายกิจกรรม เช่น ใช้น้ำในการทำความสะอาดเสื้อผ้า ล้างจาน และรดน้ำต้นไม้ นอกจากนี้ร่างกายของมนุษย์นะคะ และสัตว์ต้องใช้น้ำในกระบวนการต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร การลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย การปรับอุณหภูมิของร่างกายเป็นต้นนะคะ ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง อ่าก่อนอื่นเลยนะคะครูพัฒน์จะทบทวนก่อนนะคะว่า น้ำเนี่ยบนโลกของเรานะคะอยู่ใน ที่ไหนบ้างนะคะ ที่แรกเลยนะคะจะเป็นน้ำในอากาศนะคะ จะพบเห็นกันโดยทั่วไปก็คือเมฆหมอกและฝนนะคะจำกันได้ไหมเอ่ยค่ะ อันเนี้ยครูพัฒน์ขอทบทวนอีกครั้งจากคาบที่แล้วนะคะ ที่ที่สองนะคะก็คือน้ำบนภูเขาสูงนะคะ จะพบน้ำในรูปของธารน้ำแข็ง และปริมาณขั้วบริเวณขั้วโลกจะพบในรูปแบบของผืดน้ำแข็งนั่นเอง แล้วก็น้ำในมหาสมุทรนะคะ เป็นแหล่งที่มีน้ำเค็มขนาดใหญ่มาก อาจประกอบด้วยทะเลหลายแห่งนะคะ แล้วก็น้ำผิวดิน เช่นทะเลสาบแม่น้ำนะคะ และจะมีปริมาณน้ำจืดที่พบได้น้อยนะคะ ต่อไปเป็นน้ำใต้ดินนะคะ จะประกอบด้วยน้ำในดินและก็น้ำบาดาลนั่นเอง สุดท้ายนะคะ จะเป็นน้ำที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ นี่ก็คือน้ำที่อยู่ในรูปแบบต่างๆที่อยู่บนโลกของเรานะคะ จำกันได้ไหม อันนี้เป็นการทบทวนจากคาบที่แล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องมาสืบเนื่องจากคาบนี้ด้วย เราจะต้องมีการทบทวนก่อนนะคะ โดยโลกของเรานะคะ จะมีพื้นดินเพียงแค่กี่ส่วนคะ จำได้หรือเปล่า ในสี่ส่วนนะคะ จะมีพื้นดินเพียงแค่หนึ่งส่วนเท่านั้น แล้วก็จะเป็นพื้นน้ำสามส่วนนั่นเอง ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพรูปโลกนี้จะมีปริมาณที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยเยอะมากๆเลย นั่นก็แสดงว่านั่นแหละคือพื้นของน้ำนะคะ โดยพื้นน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นน้ำแข็ง หรือว่า <laughs> ขออภัยค่ะ จะแบ่งเป็นน้ำเค็ม ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำจืดนะคะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้คือปริมาณที่น้ำเราจะต้องนำมาใช้มีเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของน้ำผิวดิน น้ำใต้ดิน หรือว่าแม้กระทั่งน้ำบนภูเขาสูงนะคะ อยู่ในหลายๆรูปแบบเลย แต่ว่าปริมาณน้ำก็ยังน้อยอยู่ดีนะคะ เมื่อเทียบกับน้ำเค็มนะคะ อ่า ครูพัฒน์นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ มาร่วมกันยกตัวอย่างประโยชน์ของน้ำในด้านต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า มาร่วมกันยกตัวอย่างกันนะคะ ประโยชน์ของน้ำในด้านแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในใช้น้ำในการอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ใช้ดื่ม ใช้ประกอบอาหาร ใช้ชำระล้างร่างกาย ใช้ซักผ้า ใช้ล้างจานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องอุปโภคและก็บริโภคนะคะ ประโยชน์ในด้านต่อมานะคะ จะใช้น้ำเพื่อการเกษตรกรรมนะคะ เช่นใช้รดพืชผัก แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะ จะใช้เป็นแหล่งอาหาร แล้วก็หาประกอบอาชีพ เช่น ทำเป็นการประมงนะคะ แล้วก็หาปลาเนี่ยมาเป็นอาหาร หาสัตว์น้ำมาเป็นอาหารเพื่อการดำรงชีวิต หรือว่าอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตนะคะ อันนี้คือในด้านของประโยชน์ของน้ำนะคะ น้ำนะคะยังสามารถใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เช่นการสร้างเขื่อนนะคะ จะมีการใช้แรงน้ำนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ และยังใช้น้ำนะคะเป็นเส้นทางการคมนาคมในการขนส่งสิ่งของต่างๆนะคะ นี่เห็นไหมดังภาพเลยนะคะ น้ำนะคะ สายน้ำยังสามารถเป็นเส้นทางคมนาคมได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญอันนี้นักเรียนต้องรู้จักแน่ๆเลย ก็คือใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เมื่อเราแบบทำงานเครียดๆหรือว่าปิดเทอมครั้งหนึ่งเรียนหนักไปหน่อยก็จะไปหาที่พักผ่อนนะคะ เมื่อเราได้มองดูสายน้ำที่เป็นสีฟ้าเนาะ เราอาจจะแบบว่าเออรู้สึกดีขึ้นหายเหนื่อยนั่นเองนะคะ อันนี้คือครูพัดยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ ในการใช้ประโยชน์จากน้ำนะคะ ในด้านต่างๆนั่นเอง แล้วนักเรียนล่ะคะ ใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง อ่าวันพรุ่งนี้มีการไลฟ์สดเช่นเดิมนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่านักเรียนนะคะ ใช้น้ำเนี่ยในด้านใดบ้างนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันเยอะๆนะจ๊ะอ่าเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ การใช้น้ำในชีวิตประจำวันหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ เปิดไปเลย ในกิจกรรมนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ สำรวจกิจกรรมการใช้น้ำ ใช้น้ำของนักเรียนเองในหนึ่งวันนะคะ ว่านักเรียนมีการใช้น้ำอย่างไรบ้างนะคะ ในหนึ่งวันเนี้ยอันดับแรกเหมือนเดิมเราจะต้องมีการตั้งคำถามในการทำกิจกรรมนะคะว่าเราอะจะศึกษาเรื่องอะไรโดยเอาหัวข้อนะคะ โดยสังเกตจากหัวข้อที่จะไปศึกษานี้แหละนำมาตั้งเป็นคำถามง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนตั้งได้เลยนะคะ โดยหัวข้อที่เราจะต้องศึกษาในวันนี้ก็คือการใช้น้ำในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ เราจะตั้งคำถามนี้ว่าอย่างไร เขียนไปเลยนะคะ คำถามในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือในแต่ละวันนะคะ นักเรียนใช้น้ำทำกิจกรรมใดบ้างนะคะ บันทึกลงไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ตั้งคำถามได้แล้วนะคะ สามารถเอาคำถามของตนเองก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะจะเอาเหมือนกับครูพัฒน์นะคะ ตอบคำถามลงไปเลย ในหน้าหนึ่งร้อย ในหน้าสองร้อยสิบห้า อ่ะ ข้อที่สอง โจทย์ถามว่าในชีวิตประจำวันนักเรียนมีการใช้น้ำในกิจกรรมใดบ้าง ในข้อที่สองเนี่ยให้ยกตัวอย่างกิจกรรมในการใช้น้ำของนักเรียนนะคะ มาสามกิจกรรม อันนี้คือตามความคิดของนักเรียนเลยนะคะ เขียนลงไปเลยจ้า เสร็จกันยังเอ่ย อ่ะมาดูของครูพัดซิว่าครูพัดทำอะไรบ้างนะคะ อ่า ครูพัดเอาแปรงฟัน อาบน้ำ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ <laughs> ง่ายๆเลยอ่ะนักเรียนล่ะคะ ทำอะไรกันบ้าง เสร็จกันยังเอ่ย อ่ะต่อไปเนาะ จะเป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ในการบันทึกผลการทำกิจกรรมเนี่ยข้างล่างนะคะ จะมีรูปภาพมาให้นะคะ รูปแรกจะเป็นการแปรงฟัน รูปที่สองอาบน้ำและสระผม รูปที่สามดื่มน้ำ รูปที่สี่ล้างมือ รูปที่ห้าซักเสื้อผ้า และรูปสุดท้ายนะคะก็คือรดน้ำต้นไม้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีวงกลมใช่ไหมคะ อยู่หน้าข้อความ ให้นักเรียนนะคะใช้ปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเท่านั้น เพราะว่านักเรียนบางคนนะคะ อาจจะใช้ปากกาแดงเนี้ยในการขีดเครื่องหมายนะคะ ปากกาแดงนะคะ เอาไว้ใช้ตรวจนะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ขีดลงในวงกลมนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยนักเรียนใช้น้ำทำกิจกรรมอะไรบ้างในหกภาพนี้นะคะ อ่ะให้นักเรียนทำเลยค่ะ ตามความคิดของนักเรียนนะคะ ตามที่นักเรียนทำจริงๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน หรือว่าเหมือนเพื่อน หรือว่าเหมือนครูนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเราทำกิจกรรมไม่เหมือนกันเนาะเสร็จกันยังคะ อ่ะมาดูกันซิว่าครูพัฒน์ทำอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกเลยครูพัฒน์ก็ต้องตื่นมาแปรงฟัน แล้วก็อาบน้ำสระผมเนี่ยครูพัฒน์ทำทุกวันเลย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดื่มน้ำ ดื่มตลอดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะครูพัฒน์ก็ล้างมือด้วยนะคะ ล้างมือเป็นประจำเลย เพื่อความสะอาดนะคะ ก่อนกินข้าวหรือว่าก่อนทำหรือหลังทำกิจกรรมที่แบบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดแหละ เราก็ไปล้างมือนะคะ นี่ครูพัฒน์ทำเป็นประจำเลย ซักเสื้อผ้านะคะ ครูพัฒน์ก็ซักเหมือนกันนะคะ ใช้มือซักแบบนี้เลยนะคะ ใช้ซักเสื้อผ้า รดน้ำต้นไม้นะคะ ครูพัฒน์ก็รดเหมือนกัน เด็กนักเรียนบางคนเนาะ อาจจะไม่ได้รดน้ำต้นไม้ อาจจะเป็นผู้ปกครองรดก็ไม่ต้องขีดก็ได้นะคะอันนี้คือกิจกรรมของครูพัฒน์นะคะ ในแต่ละวันนะคะ ถ้าตรงไหนนักเรียนไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมนะคะต่อไปนะคะ จะเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมในหน้า สองร้อยสิบหก นะคะ เรามาร่วมตอบคำถามพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่าในหนึ่งวันนักเรียนมีกิจกรรมใช้น้ำอย่างไรบ้าง ในข้อนี้ให้ตอบมากกว่าหนึ่งข้อโดยให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในรูปทรงเหมือนไข่เลยนะคะ ข้างหน้าข้อความ เอ๊ะ แล้วหนูเอามาจากไหนใช่ไหมคะ เอามาจากหน้า สองร้อยสิบหก หรือว่ากิจกรรมที่เราทำเมื่อกี้เลยนะคะ จะต้องตอบเหมือนกันนะคะ ย้ำนะคะ กิจกรรมในหน้าเมื่อกี้นะคะ จะต้องตอบเหมือนกันในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ ถ้านักเรียนขีดเครื่องหมายถูกตามภาพใดนะคะ ในข้อที่หนึ่งนักเรียนจะต้องขีดเครื่องหมายถูกให้ตรงกับภาพนั้นหรือข้อความนั้นด้วยนะคะ อ่ะ ขีดไปเลย เสร็จกันยังเอ่ย อ่ะ ของครูพัฒนะคะ ของครูพัฒเนาะ จะทำทุกกิจกรรมเลยดังนั้นนะคะ ครูพัฒจึงขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ทุกกิจกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นแปรงฟัน อาบน้ำและสระผม ดื่มน้ำ ล้างมือ ซักเสื้อผ้าแล้วก็รดน้ำต้นไม้นั่นเอง เห็นไหม อ่ะ ข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าตนเองเป็นผู้ใช้น้ำประหยัดหรือเป็นผู้ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง เพราะเหตุใด อ่ะ มันมีอยู่สองคำถามนะคะ ก็คือคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้น้ำประหยัดหรือเปล่า หรือเป็นผู้ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองคะ แล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยว่าเพราะเหตุใด อ่ะ ตอบลงไปเลยค่ะ อันนี้คือความคิดใครความคิดมันนะคะ เพราะว่าเป็นการสำรวจตัวของตนเองนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยใช้น้ำเป็นอย่างไรนะคะ เขียนกันยังคะ อย่าลืมให้เหตุผลด้วยนะ อ่ะ มาดูครูพัฒน์สิ ครูพัฒน์นะคะ คิดว่าตนเองเนี่ยใช้น้ำ ประหยัดนั่นเองนะคะ เพราะ น้ำน้ำที่ล้างจานแล้วเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ต่อ เห็นไหมคะ อันนี้ครูพัฒน์คิดว่าตัวเองใช้อย่างประหยัดแหละ อ่ะ แล้วนักเรียนล่ะ คิดว่าตัวเองใช้อย่างประหยัดหรือเปล่านะคะ หรือไม่ประหยัดนะคะ ก็ได้นะคะ และเอาตามความจริงที่แบบว่าคิดว่าตนเองนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะแบบว่า เออ เราใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองนะ เพราะแบบว่า เราอะเทน้ำแบบ เอ่อ ที่ยังมีประโยชน์ต่อทิ้งไปหมดเลย อะไรไม่นำไปใช้ประโยชน์ต่ออะไรอย่างนี้นะคะ สามารถตอบได้เลยนะคะ ตามความคิดของนักเรียนนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่สามโจทย์ถามว่ากิจกรรมใดที่นักเรียนใช้น้ำมากที่สุด นักเรียนใช้น้ำมากที่สุด เอ๊ะ กิจกรรมใดนะ ตอบลงไปเลย สำหรับครูพัฒน์นะคะ คิดว่าตนเองเนี่ยใช้น้ำมากที่สุดก็คือใช้ซักเสื้อผ้า อืม เพราะว่าครูพัฒน์อะเวลาซักเสื้อผ้าจะล้างน้ำล้างบ่อยๆมากเลยซักๆแล้วก็ล้างอย่างนั้นแหละ กว่าฟองมันจะหมดอย่างเงี้ย บางครั้งแบบถ้าซักด้วยเครื่องเงี้ยครูพัฒน์ก็จะขนาดเสื้อผ้าน้อยๆอย่างเงี้ยครูพัฒน์ซักด้วยเครื่องเงี้ยครูพัฒน์ก็ใช้น้ำเยอะมากๆเลย แล้วก็แค่เสื้อผ้านิดเดียวเงี้ยก็ทำให้เราอะไปใช้น้ำแบบในส่วนนั้นสิ้นเปลืองมากๆ อันนี้คือในความคิดของครูพัฒน์นะคะ แล้วนักเรียนล่ะ นักเรียนใช้น้ำในทำกิจกรรมใดมากที่สุดกันแน่ หรือบางคนแบบอาบน้ำด้วยฝักบัวใช่ไหมคะ พออาบน้ำด้วยฝักบัวก็กว่าจะถูสบู่เสร็จก็เปิดน้ำในฝักบัวทิ้งไหลอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ บางคนต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนนะคะ จะลดการใช้น้ำในกิจกรรมนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ในข้อนี้นะคะ ก็คือในกิจกรรมนี้ ในข้อที่สี่นี้นะคะ มันจะเชื่อมโยงจากข้อที่สาม ถ้านักเรียนตอบคำข้อที่สามว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนจะต้องเอามาบอกวิธีในการลดการใช้น้ำในกิจกรรมนั้นนะคะ ว่านักเรียนจะมีวิธีการลดการใช้น้ำได้อย่างไรนะคะ ในโจทย์ข้อที่สี่เนี่ยเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีอยู่สองคำถามก็คือเขาถามว่าได้หรือไม่ แล้วก็ให้เหตุผลก็คือคำว่าอย่างไรนั่นเองมาบันทึกลงไปเลยนะคะได้ยัง อ่า สำหรับครูพัดนะคะ ได้นะคะ อ่า แล้วนักเรียนล่ะได้หรือเปล่า อย่างไรนะคะ อย่างไรครูพัฒน์นะคะ จะในข้อสามครูพัฒน์ตอบว่าใช้สิ้นเปลืองก็คือการซักผ้าใช่ไหมคะ ครูพัฒน์เลยมาตอบในข้อสี่ว่าโดยเนี่ยจะซักผ้าเนี่ยทีละมากๆพร้อมกันเลย แล้วก็นำน้ำที่ใช้ล้างผ้านะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ต่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า กิจกรรมที่ ครูพัฒน์จะลดการใช้น้ำนะคะ คือเป็นวิธีในการลดการใช้น้ำของครูพัฒน์นั่นเองในการซักผ้านะคะ อ่ะแล้วนักเรียนล่ะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมีการไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวครูพัฒน์จะสุ่มถามว่า นักเรียนคนเนี้ย หนูเนี่ยได้ทำกิจกรรมใดในการใช้น้ำมากที่สุด แล้วก็มีวิธีการลดการใช้น้ำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูพัฒน์จะมีการสุ่มถามนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะโดนใครกันนะ ตอบดีๆนะว่า เอานอกเหนือจากครูพัฒน์หรือเปล่า ถ้าเหมือนครูพัฒน์เป๊ะแสดงว่านักเรียนน่ะลอกครูพัฒน์แน่ๆเลยนะคะ นักเรียนต้องฝึกคิดเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมในการทดลองนี้นะคะ ในการสรุปผลเนี่ยนักเรียนจะต้องไปอ้างอิงจากอะไรนะคะ ที่ครูพัฒน์ย้ำๆตลอดเลยก็คือคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนั่นเอง จากคำถามที่เราตั้งไว้ข้างต้นก็คือในแต่ละวันนักเรียนใช้น้ำในทำทำกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราจึงมีการสรุปผลการทดลองได้ว่า ในแต่ละวันนะคะ เราต้องใช้น้ำในทำการทำกิจกรรมต่างๆหลายกิจกรรมเลย น้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็นเนี่ยต่อการดำเนินชีวิตมากๆ เราจึงควรช่วยกันดูแลและก็รักษาแหล่งน้ำไม่ให้เน่าเสียนั่นเอง อ่ะให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ลงไปเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดนะคะ แบบว่าอยากสอดแทรกความคิดของตัวเองนะคะ ลงไปในสรุปผลการทำกิจกรรมเนี่ยว่านักเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้างยิ่งดีนะคะ เช่น นักเรียนอาจจะเขียนตามครูพันธ์แล้วก็ยกตัวอย่างเพิ่มเติมว่าในหนึ่งวันนะคะ หนูว่าได้ทำแบบได้ได้ใช้น้ำก็คือแปรงฟันดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ จากการที่เราสำรวจแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกไว้หน้ารูปภาพนะคะ สามารถเขียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ มีข้อสงสัยหรืออะไรนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เรามีการไลฟ์สดกันนะคะ ครูพัฒน์ให้เวลาบันทึกในการสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เสร็จกันยังเอ่ย โอเค เราก็ได้ศึกษาหรือสำรวจการใช้น้ำในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าน้ำสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการ ดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ การทำความสะอาดนะคะ แม้กระทั่งการที่จะต้องรักษาสมดุลในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยจึงเป็นตัวประกอบสำคัญจริงๆเลยนะคะสำหรับสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะจะต้องมีการช่วยการใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ใช้ให้คุ้มค่านะคะ ใช้ให้คุ้มค่าสุดๆเลย น้ำที่เราสามารถนำไปใช้ต่อได้หรือนำไปรดต้นไม้ได้ก็ต้องนำไป ใช้ประโยชน์ต่อให้มันถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะที่ครูพัฒค้างไว้เนาะเราจะมีการไลฟ์สดกันนะคะ เดี๋ยวครูพัฒจะมีการมาถามนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนใช้น้ำทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ใช้ในการประหยัดประหยัดน้ำน้ำ <laughs> ประหยัดน้ำในข้อที่สี่เนี่ยที่ครูพัฒค้างไว้ใช่ไหมคะว่านักเรียนมีวิธีการประหยัดน้ำอย่างไรใช่ไหมคะอันนี้ครูพัฒก็จะมาถามในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนแบบฝึกหัดนะคะจดบันทึกความรู้แต่ละครั้งนะคะ ด้วยลายมือสวยๆนะคะ อ่านออกสวยๆนะคะ บรรจงดีๆนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะครูพัฒก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้ มาพบกันในไลฟ์สดนะคะ แล้วมาเจอคลิปการสอนอีกครั้งก็คือวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้นมาลุ้นกันนะคะสำหรับคาบนี้ครูพัฒขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ